มะหมี่ครับ มะหมี่ มะหมี่ปีนี้ดกขนาดครับ อยู่ที่ต้นหลังครัวเนาะ ครัว ครัวอะไรเขาเรียกครัวปะ ครัวลาว มันจะมีครัวลาว ครัวไทยเด้ หมักมี่ โอ้ย อันนี้แตกเหิบแล้ว น่าจะได้แล้วนะ โอ้ย มันเน่าแล้วนี่ มันโดนอันนี้เฉือนน่ะ มันต้องตัดไปบ่มแล้ว ตัดไปบ่มแล้ว แล้วก็อีกต้นหนึ่ง อันนี้ต้องตัดลูกทิ้งและมันดกเกิน ดกเกินไปแล้ว ตัวนี้นะดกเกินไปแล้วดิ ลูกเนี้ย เนี่ยต้องตัดทิ้งอ่ะ อันไหนที่แบบว่า มันเยอะเกินก็ตัด อุ้ยตัวนั้นก็ดก ดกเบ้อเร่อเบ้อเต๋อเลย ดกแฮง อันนี้ก็จะดกอีกระดับหนึ่ง ดกแฮง ตัดถิ่ม ต้องเด็ดตัวเล็กออก ดูดิ เต็มเลยอะ